ชูแอปสวัสดีครับ DJNY เองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพบกับการวาด Web Toon นั่นเองฮะ สำหรับผมนะครับงาน Web Toon ที่มีรายละเอียดพอๆกับมังงะจะมี process การทำงานที่เยอะกว่าเป็นเท่าตัวครับใช่แล้วครับเพราะว่าขั้นตอนการทำงานเนี่ยมันจะเพิ่มเพราะว่ามันเป็นภาพสีนั่นเองครับการทำ Web Toon เนี่ยผมจะแนะนำให้ใช้ Clip Studio เวอร์ชัน EX นะครับเพราะว่าเวอร์ชัน EX เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันสำหรับการแบ่งหน้านั่นเองฮะสำหรับผมจะทำการตั้งค่าแบบนี้นะครับ ผมจะตั้งค่าให้ใหญ่กว่าหน้ากระดาษปกติสักหน่อยนะฮะ สักประมาณ 350 dpi กว้าง 3,000 คูณ 8,000 นะครับ แล้วจำนวนหน้าทั้งหมดก็จะอยู่ประมาณ 40 แผ่นนะครับ เมื่อรวมทุกหน้าแล้วเนี่ย จะมีความยาวทั้งหมด 320,000 พิกเซลนะครับ เมื่อตั้งค่าทั้งหมดแล้วนะครับ เราก็จะมาเซฟโปรเจกต์นี้ลงไปในเครื่องกันครับ โอเค เซฟ แล้วอย่าลืมตั้งชื่อโปรเจกต์ด้วยนะครับ เวลาที่ Export ออกมาเนี่ย มันจะได้ค้นหากันง่ายๆหน่อย จากนั้นเมื่อเรากดโอเคแล้วนะครับ ตัว Clip Studio เนี่ยก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่งในการสร้างโปรเจกต์ของเราขึ้นมาฮะสำหรับงานไซส์นี้เนี่ยอาจจะสักประมาณ 3-4 นาทีครับ เพราะฉะนั้นเพื่อความรวดเร็วเนี่ยเราจะข้ามไปตอนที่มันทำเสร็จแล้วละกันครับ แล้วนี่ก็คือหน้าตาของโปรเจกต์ของเราครับ ซึ่งถ้าเป็นตัว Pro เนี่ยมันจะเป็นจะต้องทำเป็นภาพยาวๆเท่านั้นครับ เราจะมาดูภายในหน้ากันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง เมื่อเราเข้ามานะครับ ก็จะเห็นว่าหน้าเนี่ยมันจะเป็นหน้าที่ไม่ยาวมากจะต่างกับที่เราอ่านใน Web Toon ให้เราดู preview ที่ตรงนี้แทนครับ เมื่อรวมทุกหน้าแล้วเนี่ยมันจะมีความยาวค่อนข้างเยอะครับ วิธีนี้เนี่ยจะดีตรงที่ว่าเราสามารถประหยัดแรมได้เยอะ ถ้าเทียบกับการทำหน้ายาวๆแบบเวอร์ชัน Pro ครับ เมื่อเราร่างอะไรเสร็จแล้วโปรเจกต์ของเราก็จะมีหน้าตาแบบนี้ครับ จะเห็นว่าแต่ละหน้าเนี่ยมันจะมีความยาวไม่เท่ากันแล้วใช่ไหมฮะ ซึ่งสาเหตุเนี่ยมาจากตรงนี้ครับ มันก็คือการบริหารทรัพยากรคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองฮะ เมื่อเราแบ่งเป็นหน้าๆแบบนี้แล้ว เราอย่าลืมดูตัว preview ด้านซ้ายด้วยนะครับ ว่า space ของช่องระหว่างหน้าเนี่ยมันยัง smooth กันดีอยู่หรือเปล่า เราสามารถขยายหรือว่าลดไซส์ของหน้าได้โดยที่มาที่ edit change canvas size แล้วเราก็ลากเพื่อเพิ่มหรือลดขนาดของภาพครับ ทีนี้เราก็จะมีพื้นที่สำหรับการใส่ช่องเพิ่ม หรือสร้าง space ระหว่างหน้าให้มัน smooth ขึ้นครับ หลังจากที่ร่างเสร็จแล้วเราก็จะมาพูดถึงการตัดเส้นลงสีกันนะครับ นี่คือเนียมที่ผมเตรียมเอาไว้นะฮะ ก็จะเหมือนกับตอนที่วาดมังงะเลยครับ จะมีการแบ่งบอลลูนกับช่องต่างๆออกอย่างชัดเจนนะฮะ วิธีแรกๆที่หลายคนใช้เวลาลงสีตัวละครก็คือจะเปิดรูปคู่กันไว้อย่างนี้ใช่ไหมครับ เวลาที่จะต้องลงสีหลายตัวละครก็อาจจะทำไว้หลาย layer เวลาที่หลายตัวละครอยู่ในภาพเดียวกันก็จะเริ่มมึนกันแล้ว อันนี้จะเป็นวิธีที่ผมใช้เพื่อลดขั้นตอนการเปิดปิด layer นะครับ นั่นก็คือทำ palette สีของตัวละครขึ้นมาเลยครับ นอกจากตัวละครแล้วสีที่เราใช้บ่อยๆ อย่างเช่น ambient เราก็สามารถตั้งแยกไว้ต่างหากได้เช่นกัน วิธีทำก็คือกดที่ setting นะครับ ตัว edit color set ก็จะเด้งขึ้นมาให้เรากด create new set แล้วก็ตั้งชื่อครับ เมื่อเสร็จแล้วนะฮะเราก็จะได้ palette เปล่าแบบนี้ครับ ให้เราลบสีว่างๆทั้งหมดนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่สีตัวละครลงไปอีกทีฮะ ก่อนอื่นเราจะมาดูวิธีการทำงานของมันกันก่อนนะฮะ ไอตัวรูปหยดน้ำเนี่ยมันจะชื่อว่า add color นะครับ หน้าที่ของมันเนี่ยก็คือตามชื่อเลยก็คือจะเพิ่มสีลงไปแบบนี้ครับ ส่วนตัวข้างๆก็คือ replace color นะครับ ก็คือทำหน้าที่การแทนสีลงไปฮะ วิธีใช้งานก็คือให้เราคลิกสีใน palette ที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนสีนะครับ จากนั้นเราก็ เลือกสีที่จะเปลี่ยนแล้วก็กดปุ่ม replace color ครับ ทีนี้สีที่เราเลือกก็จะมาแทนที่เรียบร้อยแล้วฮะ ทีนี้มันจะมีวิธีทำให้เลือกสีได้เร็วขึ้นนะฮะ ให้เรากดที่ Option 3 ขีดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดติ๊กถูกที่ Auto Register Color in Eyedropper นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือกที่ตัวดูดสี Eyedrop นะฮะ หลังจากนั้นนะฮะเมื่อเราดูดสีสีทั้งหมดก็จะไปขึ้นที่ Color Set โดยอัตโนมัติครับ เมื่อเราพร้อมแล้วเราก็ดูดสีทั้งหมดของตัวละครกันเลยครับสำหรับตัวดูดสีนี้นะฮะเราไม่จำเป็นต้องกังวลว่าเราจะดูดสีซ้ำมานะฮะ เพราะว่าถ้าเราเลือกสีซ้ำมาเมื่อไหร่เนี่ยมันจะไม่ขึ้นสีใหม่ให้ครับ มันจะไปเลือกสีที่ซ้ำมาให้ทันทีครับ เมื่อเราดูดสีตัวละครมาหมดแล้วนะฮะ อย่าลืมไปปิดตัว Auto Register ออกด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะทำให้เซตสีของตัวละครเราเละเทะครับ นอกจาก Palette หรือว่า Color Set แล้วเนี่ย มันจะมีอีกอย่างหนึ่งครับที่จะทำให้งานเราเร็วขึ้น นั่นก็คือตัว Auto Action นั่นเองครับ ตัว Auto Action นะครับก็คือจะเป็นการทำซ้ำ Action ที่เราได้บันทึกเอาไว้นะฮะ เราสามารถตั้งชื่อ Auto Action ต่างๆ แล้วก็ตั้งให้มันเป็นกลุ่ม Auto Action ได้ครับ โดยวิธีการทำงานของมันนะครับ ผมจะ select area ให้มันอยู่ในเฉพาะช่องนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าบาง Auto Action เนี่ยมันอาจจะทำเอฟเฟกกับทั้งหน้า แล้วทำให้คอมเราเนี่ยโหลดนานได้ครับ เดี๋ยวผมจะเล่น Auto Action ที่ผมได้ทำเอาไว้ก่อนให้ดูครับ ตัวนี้จะเป็น flashback ที่ผมชอบใช้ครับ เมื่อ Auto Action ทำงานนะฮะ มันก็จะรันสิ่งที่เราได้เคยทำเอาไว้ทั้งหมดแบบนี้ครับ เมื่อเปิดดู Action ที่เราได้บันทึกไว้นะฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เราสามารถเพิ่มหรือลด Action ได้เรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจครับ วิธีการสร้าง Auto Action นะครับ ให้เรากดที่ New Auto Action ฮะ จากนั้นก็กดปุ่มแดงนะครับ เพื่อทำการ Record Auto Action ครับ โดยที่ผมจะทำคล้ายๆกับ Action เก่านะฮะ ก็คือกด New Layer ขึ้นมาครับ จากนั้นก็เปลี่ยน Layer Blend Mode นะครับให้เป็น Color แล้วจากนั้นนะครับเราก็จะเลือกสีที่จะเทลงไปนะฮะตรงนี้ผมจะเลือกเป็นสีแดงแล้วกันครับ จากนั้นก็เทสีลงไปให้ตัว Auto Action มันบันทึกไว้นะฮะ จากนั้นผมก็จะรวม layer ทั้งหมดในโฟลเดอร์นี้นะครับ โดยที่ไม่ได้รวมไอตัว layer color ที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่นะฮะ แล้วก็เอา layer ที่รวมกันแล้วเนี่ยเอามา copy layer ครับ จากนั้นเนี่ยก็จะใช้ฟิลเตอร์นะครับ โดยไปที่ blur แล้วก็ Gaussian blur นะฮะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กดโอเคครับ จากนั้นนะฮะก็จะมาลด opacity ไปที่ 50%นะครับ โดยวิธีนี้เนี่ยจะทำให้ภาพดูsoft ฟุ้งเหมือนฝันนะฮะ แล้วผมเนี่ยก็จะให้มันบันทึกเพิ่มไปอีกนะฮะ โดยการที่กด new layer นะครับ จากนั้นก็เปลี่ยนโหมดเป็น hard light นะฮะ แล้วก็ไปที่ filter Perlin noise นะครับ แล้วก็ตั้ง scale ไว้ที่ 10 นะฮะ จากนั้นก็ปรับ opacity ไปที่ 50%นะครับ แล้วผมก็จะให้มันบันทึกการทำสีบรรยากาศไปด้วยนะครับ กด new layer นะฮะ แล้วก็เปลี่ยน layer mode ให้เป็น hard light นะครับ จากนั้นนะฮะก็จะใช้ตัว gradient ในการลากสีนะครับ เลือกสีน้ำเงินเข้มนะครับ เป็นโทนเงาของสี ambient นะฮะ จากนั้นเราก็ลากเลยครับ แล้วเราก็เลือกสีที่จะมาเป็นโทนแสงนะครับ จากนั้นก็ลากมาอีกทางหนึ่งครับ เมื่อเราหมดขั้นตอนที่เราจะใส่ใน Auto Action แล้วนะครับ ให้เราไปที่ ตัวสี่เหลี่ยมแดงๆนี้นะฮะ แล้วกดหยุดนะครับ โอเค เราจะมาลองดูนะครับว่า Auto Action ที่เราทำเนี่ยมันจะได้ผล work ไหม เดี๋ยวผมจะ back ไปถึงตอนก่อนที่จะทำ Auto Action นะครับ โอเค ตอนแรกก็คือจะไม่ได้รวม layer แบบนี้นะฮะ อ่ะ ให้เราลองกด Auto Action ที่เราทำเสร็จดูนะครับ แล้วก็รอมันประมวลผลสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็จะได้เอฟเฟกที่เราทำไว้ครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราวาดแล้วจำเป็นต้องวาดซีนต่อเนื่องที่ต้องใช้เอฟเฟกพวกนี้นะครับ Auto Action เนี่ยจะช่วยประหยัดเวลาให้เราได้มากโขเลยฮะสำหรับคนที่อัด Auto Action ไว้แล้วนะฮะ แล้วเกิดว่าอยากจะเพิ่มหรือว่าลดขั้นตอนใน Auto Action นะครับ ให้เราคลิก drop ลงมาอย่างนี้ครับ แล้วก็เลื่อนดูขั้นตอนข้างในได้เลยนะฮะ ว่าเราอยากจะแทรกขั้นตอนลงไปยังไง หรือว่าเราจะสลับขั้นตอน หรือจะปิดตาขั้นตอน หรือว่าลบขั้นตอนทิ้งเลยก็ได้ครับ จากนั้นเมื่อเราลอง run Auto Action นะครับ มันก็จะขึ้นแค่ขั้นตอนที่เราได้แก้ไขไว้ครับ ทั้งสองอย่างนี้นะครับก็คือสิ่งหลักๆ ที่จะช่วยเราในการประหยัดเวลาในการทำ Web Toon นะครับ โอเค เรามาเริ่มตัดเส้นจาก storyboard กันดีกว่าครับ โอเค จากตรงนี้ผมจะเริ่มไปไวเลยนะฮะ เนื่องจากภาพนี้นะฮะก็จะเป็นภาพที่เอาไว้ทับกรอบช่องนะฮะ ก็เลยจะทำ layer เส้นไว้เหนือกรอบนะครับ เราสามารถที่จะร่างคร่าวๆเพื่อให้บก.ได้ดูงานของเราก่อนได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยมาร่างละเอียดเพื่อที่เราจะได้แบบตัดเส้นได้ง่ายขึ้นทีหลังได้นะฮะ สำหรับตรงนี้นะครับผมจะไม่ให้เส้นมันทับกรอบข้างล่างนะฮะ จากนั้นก็เลยจะเปิดกรอบขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้ selection เพื่อไม่ให้เส้นมันเลยกรอบลงไปนะครับ เพราะถ้าเกิดว่ามีเส้นไหนที่มันเลยลงไปนะครับ แล้วตอนที่ทำ ambient เนี่ย เส้นมันจะเปลี่ยนสีครับ แล้วมันจะทำให้มันดูแล้วไม่เรียบร้อยครับ สำหรับเงาของเหล็กนะครับ ยังจำทฤษฎีขาวดำเทาได้อยู่ไหมฮะ นั่นแหละครับ แล้วก็จะมาประยุกต์ใช้กับการวาดชุดเกราะนี้เช่นกันฮะ เราจะเว้นส่วนสีขาวเป็นแสงนะครับ แล้วก็ส่วนสีดำก็คือจะเริ่มตั้งแต่เงาชุดแรกนะครับ แล้วที่เหลือเราจะเว้นไว้สำหรับการลงสีเป็นเงาชุดที่2ครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมนะครับ พวกสารเส้นหรือว่าเงาเกาะพวกนี้ถ้าเกิดว่าเราแยก layer ไว้เป็นคนละ layer เราจะทำงานได้ไวขึ้นเช่นกันฮะ มันจะมีผลอีกทีก็ตอนที่เราลงสีนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราลงสีแล้วเราปิดตาพวกนี้ไว้ เราก็จะเป็นพื้นที่ว่างๆ ให้เราได้เทสีลงอย่างง่ายๆอะฮะ เมื่อตัดเส้นเสร็จแล้วนะฮะเราก็จะมาเริ่มการลงสีกันเลยครับ เนื่องจากว่ามันเป็น layer ที่อยู่บนกรอบนะฮะ เราจะเปิดกรอบขึ้นมาแล้วก็เทสีข้างล่างให้เสร็จก่อนนะครับ จากนั้นก็ปิดกรอบเพื่อเทสีส่วนที่ทับกรอบนะฮะทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเทสีหลักจนเสร็จนะครับ จากที่เคยพูดไว้นะครับในบทมังงะสีในหนังสือนะฮะสำหรับงานสีพวก brush หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับเราจะปิด anti aliasing ไว้นะฮะถึงขั้นตอนนี้เวลาที่เราทำเนี่ยสีมันจะดูแล้วเป็นจุดพิกเซลเห็นได้ชัดนะครับแต่ว่าเวลาที่เรา export ออกมาเนี่ยพอมันถูกย่อขนาดเนี่ยสีมันก็จะคมขึ้นครับมันสามารถช่วยลดขั้นตอนเวลาที่เราต้องแก้งานได้ฮะ สำหรับเงาเกราะนะฮะเราก็จะลงขาวดำเทาแบบนี้นะฮะแล้วทีนี้เนี่ยมันจะเกิดมิติความเงาของเกราะขึ้นมาครับ จากนั้นนะฮะเราก็จะมาใส่แสงสีขาวเพิ่มความมันวาวของเกราะเข้าไปครับ หลังจากลงสีตัวละครเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมาเพิ่ม ambient หรือว่าสีบรรยากาศโดยรอบเข้าไปในตัวงานนะครับ ให้เรา selection รอบๆตัวละครก่อนนะฮะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย เวลาที่เราลาก gradient เนี่ยนะฮะ มันอาจจะทำให้สีเนี่ยไปติดรอบนอกทำให้ตัวไฟล์จะมีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็กินแรมมากขึ้นครับ เราจะใช้สีน้ำเงินสร้างโทนเงากับ layer hard light ก่อนนะฮะ โดยสีพวกนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้มันบ่อยเราก็ทำเป็น color set ไว้เลยครับสำหรับสีนี้นะครับก็จะทำเป็นช่วงฟ้าครึ้มก่อนที่ฝนจะตกฮะผมอยากได้บรรยากาศแบบทึมๆเขียวๆแต่ว่าสีเขียวที่ใช้ใน hard light ตะกี้มันดูสว่างแล้วก็สดเกินไปครับผมก็จะทำ layer แสงขึ้นมาอีก layer หนึ่งนะครับแต่ว่าคราวนี้จะเปลี่ยนไปใช้ soft light นะฮะตัว soft light นะฮะก็จะมีคุณสมบัติเดียวกันกับ hard light นะฮะเพียงแต่ว่ามันจะดึงสีออกมาไม่สดเท่าครับ เมื่อได้แสงตามที่ต้องการแล้วนะฮะ จากนี้ผมก็จะกลับไปลงสีส่วนที่โดนฟันนะครับ ก็คือจะต้องมีเลือดกระเซ็นออกมาใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับ เลือดผมก็ทำเป็น palette ของ Color Set ไว้ด้วยเช่นกันฮะ จากนั้นผมก็จะดึง gradient ส่วนที่อยู่ด้านหลังนะฮะ เพื่อที่จะผลักระยะให้มันไกลออกไปฮะ ในกรณีซีนฝนตกนะครับ เราจะใช้สีขาวในการวาดเม็ดฝนลงไปฮะ แต่ว่าเราจะไม่ใช้แค่ทรงหยดน้ำอย่างเดียวนะครับ เราจะใช้ทรงที่เหมือนกับว่าเราวาดน้ำนองบนตัวละครไว้ครับ การวาดแบบนี้นะครับ จะทำให้ตัวละครดูเปียก แล้วก็ดูแล้วฝนตกหนักกว่าการใช้หยดน้ำหลายๆหยด โอเค เราจะกลับมาที่ฟ้าครึ้มกันก่อนนะฮะ เราจะทำการใส่ background ลงไปนะครับ สำหรับซีนนี้เนี่ย ตัวละครกำลังร้องตะโกนอยู่ใช่ไหมฮะ ผมอยากได้ background แบบที่เป็นเส้น speed ครับ เราจะทำการ selection รอบกรอบไว้ก่อนนะฮะ เพราะว่าถึงแม้ว่า Material เนี่ยมันจะอยู่ในกรอบก็จริงใช่ไหมฮะ แต่ว่าพื้นที่จริงๆของ Material เนี่ยมันจะกินไปจนสุดของ Canvas ทั้งหมดครับ แล้วมันจะทำให้คอมเราช้านั่นเอง ตัว Material บางตัวนะครับ มันจะมีติดไอคอนดาวน์โหลดจากคลาวด์นะฮะ ซึ่งเราก็ดาวน์โหลดแล้วดาวน์โหลดอีก แต่ว่ามันก็ไม่ยอมมาให้เราใช้สักทีนะฮะ พอเราโหลดเสร็จเรากด toning ฮะ แล้วมันจะแก้ bug ตรงนี้ได้ครับ แต่ว่าเราจำเป็นต้องไปกดโทนออกทุกครั้งนะฮะสำหรับใครที่พบวิธีที่ดีกว่านี้นะฮะ ก็สามารถบอกกันได้นะครับสำหรับ Material ตัวนี้นะครับ เส้น speed เนี่ยมันจะมาไม่ถึงเท่าที่ผมต้องการนะฮะ ยิ่งถ้าขยายออกเนี่ยเส้น speed มันก็จะกว้างขึ้นนะฮะ มันเลยทำให้แบบ feel อารมณ์ดู drop ลงไปนะฮะ เลยคิดว่าอาจจะต้องผสม Material เอาครับ โดย feel ที่ต้องการเนี่ยก็คือจะเป็นเส้น speed ตั้งตรงนะฮะ มันจะได้เหมาะกับอารมณ์ feel ที่แบบตะโกนชื่อตัวเองมาหน่อย แล้วไอ้เส้น speed ที่ว่าเนี่ยดันมีเฉพาะขาวดำด้วย จากนั้นก็ปรับไซส์เส้น speed ตามที่ต้องการนะฮะ จากนั้นก็ผสม background สีลงไปครับ ไอตัว background เนี่ยเป็นตัว Material ที่โหลดมาต่างหากอีกทีหนึ่งนะฮะ จากนั้นก็ใส่ ambient ลงไปที่ background นะครับ โดยใช้ layer hard light เหมือนเดิมครับ อันนี้ผมจะใส่สีฟ้าลงไปนิดหน่อยนะฮะ เพราะว่ามันดูแล้วทึมไปนิดนึงครับ ผมอยากให้ตัวละครเนี่ยมี movement แบบพุ่งขึ้นสักนิดนึงนะครับ ก็เลยจะใส่ฟิลเตอร์เข้าไปครับ ก่อนอื่นให้เรา copy folder ของตัวละครก่อนนะฮะ จากนั้นก็รวม layer ให้เป็น layer เดียวครับ สร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมา แล้วก็เอาโฟลเดอร์ตัวละคร แล้วก็ที่เรารวม layer เข้าไปในโฟลเดอร์เดียวกันครับ จากนั้นก็ไปที่ filter blur motion blur แล้วก็ปรับ angle ให้เป็น 90 ครับ ทีนี้เราก็จะได้ตัวละครที่พุ่งขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่ามันดูเบลอเกินไปนะฮะ เราก็เลยต้องลบบางส่วนออกครับ เราจะใช้ยางลบ soft นะฮะ ปรับขนาดให้ใหญ่นิดนึงนะครับ แล้วเราก็จะลบลงไปเป็นเส้นตรงนะฮะ โดยที่เราจะเน้นการเห็นหน้าตัวละครเป็นหลักนะครับ เหลือตัวเอฟเฟกไว้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเราลบทุกอย่างไปเลย ถ้าสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าตัวเอฟเฟกเนี่ยมันจะกินกรอบข้างล่างไปนิดนึงนะครับ ให้เราปิดตัวโฟลเดอร์ตัวละครไปก่อนนะฮะ แล้วเราก็ปิด background ไปด้วยครับ จากนั้นก็ selection กรอบด้านล่างไว้นะฮะ แล้วก็เปิดทุกอย่างขึ้นมาครับ ไปที่ layer ที่เราทำเอฟเฟกต์ motion blur ไว้นะฮะ จากนั้นก็กดปุ่ม delete ที่คีย์บอร์ดครับ แล้วเอฟเฟกต์ที่ทับกรอบก็จะหายไปครับ เราจะทำแบบเดียวกันกับ background ด้วยนะฮะ เมื่อเสร็จแล้วก็เท่ากับว่าช่องนี้เป็นอันเสร็จครับ โอเค เมื่อดูภาพรวมแล้วมันก็ยังไม่เสร็จสักทีเดียวนะฮะ เพราะว่ามันจะดูโล่งไปหน่อย ผมจะเติมเอฟเฟกต์ควันเข้าไปนิดหน่อยนะครับ นั่นก็เพราะว่าฉากนี้มันอยู่ท่ามกลางการต่อสู้ใช่ไหมฮะ สำหรับควันนะครับ ผมจะใช้ brush เดียวกับ brush เมฆไปเลย ซึ่ง Material ของ Clip Studio นะฮะ จะมี brush เมฆที่แบบสวยๆ แล้วก็ฟรีเยอะมากเลยครับ ลองหากันดูนะฮะ ปรับไซส์แล้วก็ปาดลงไปเลยครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกด Clip Layer ไว้ด้วยนะครับ เอฟเฟกต์มันจะได้ไม่ออกไปจากตัวละครนะฮะ จากนั้นนะฮะเราก็จะมาทำกับ Layer Background อีกทีหนึ่งนะครับ ระยะของเอฟเฟกต์มันจะได้ถูกแบ่งเป็น Foreground แล้วก็ Background นั่นเองฮะ สำหรับใครที่มาถึงตรงนี้แล้วนะฮะ ผมอยากจะแนะนำให้รู้จักกับ Companion Mode ครับ ซึ่งตัว Companion Mode นี้นะฮะ มันก็คือการเชื่อม Clip Studio กับเวอร์ชันมือถือนั่นเองครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราเชื่อมโดยการที่กดปุ่มนี้ครับ เมื่อเรากดไปแล้วนะครับ มันก็จะมี QR code เด้งขึ้นมานะฮะ เราก็ใช้มือถือสแกน QR code จากในแอปของ Clip Studio ครับสำหรับ QR code นะครับ มันจะทำการรันใหม่ทุกรอบที่เราเปิดปิดแอปในคอมนะฮะ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องกลัวว่าจะมีใครแอบมาดูงานของเรานะครับ เมื่อสแกนเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาในมือถือลักษณะแบบนี้ครับ จะเห็นว่ามันจะ preview ทีเดียวทั้งโปรเจกต์หรือว่าทั้งตอนของเราเลยครับ ซึ่งตัวแอปตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์กับการทำงาน Web Toon เป็นอย่างมากฮะ โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้อง refresh ใดๆนะครับ แอปตัวนี้เนี่ยจะอัปเดตสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ครับ เรียกว่าเกือบจะเรียลไทม์ก็ว่าได้ฮะ ข้อเสียเดียวของมันนะครับก็คือค่อนข้างกินทรัพยากรของคอมพิวเตอร์นะฮะสำหรับคนที่คอมช้านะฮะ คอมอาจจะไม่กลับบ้านก็ได้นะฮะ คอมค้าง โอเค สมมติว่าเราทำทุกอย่างหมดแล้วนะครับ เสร็จ 1 ตอนแล้ว แล้วทีเนี้ยเราจะ Export ตอนนั้นออกมาเพื่ออัปโหลดเป็น Web Toon นะครับ ให้เรา Export โดยที่กดที่ไฟล์แล้วก็ Export Webtoon นะฮะ จากนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับ ให้เราเลือกที่ Divide Vertically ครับ แล้วก็ตั้งค่ามาตรฐานของไฟล์ที่จะอัปโหลดขึ้นไปบน Web Toon นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 1240 นะครับสำหรับความสูง ส่วน Output Size นะครับ ก็จะใช้ตัว Specify Width นะครับ แล้วก็ปรับความกว้างเป็น 800 นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนสกุลไฟล์ให้เป็น JPEG ครับ ส่วน Page Length นะครับ ก็คือจำนวนหน้าที่เราจะ Export นะครับ ให้เราคลิกไปที่ All Page ได้เลย เมื่อตั้งค่าทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับ ตัว Clip Studio ก็จะบอกว่ามันจะมีจำนวนไฟล์เท่าไหร่ แล้วก็ความสูงรวมทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ เมื่อทุกอย่างเป็นที่พอใจแล้วเราก็กดโอเคเพื่อ Export ไฟล์นะฮะ แล้วเราก็จบงานของเราเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการวาด Web Toon นะฮะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับสำหรับคนที่อยากวาด Web Toon นะฮะ แต่ว่ายังไม่มี Clip Studio นะครับ ก็อยากให้ลองหากันมาใช้ดูนะฮะ เพราะว่ามันสะดวกกับการวาด Web Toon จริงๆครับ และสำหรับคนที่มีเวอร์ชัน Pro นะฮะ ก็อยากให้ลองหาโอกาสที่จะอัปเกรดมันเป็นเวอร์ชัน EX ดูนะครับ ลองคอยตามข่าวเรื่อยๆครับ เพราะว่ามันจะลดราคาบ่อยมาก ของผมได้มาก็ตอนที่มันลดราคาเหมือนกันครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะต้องลากันเพียงเท่านี้นะฮะแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ